เอาละก็สวัสดทีท่านชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะวัวิ้เรีกลับมาอยู่ในกั n แอนด์แบล็กพาวเดอร์กันนะแต่ว่าวันนี้นะฮะเราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ปกติคือวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเซิร์ฟวีไก็ตามหัวข้อนะฮะในวันนี้เนี่ยผมจะทําการแบบรีวิวทุกอาวุธนะฮะที่มันไม่ได้โผล่ในเกมแบบเกมหลักนะ เราจะต้องใช้คําสั่งในการเสกเท่านั้นแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเอาวัชินแรกกันนะฮะขอเบรกสักครู่หนึ่งนะเผื่อว่าใครอยากทําตามนะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเะะซิร์ฟวีเอพีนะฮะเซิร์ฟชมอาจจะงงว่าเซิร์ฟวีเอพีเนี่ยเวลาเราเข้าไปปกติแล้วมันก็จะเป็นแบบแมปตามปกติใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมอยู่ในด่านเนี้ยคือมันเป็นด่านที่แบบเราสามารถทดสอบอะไรได้แล้วก็ไม่มีซอมบ,บี้มากวนใจนะฮะโดยวิธีการทําเป็นด่านนี้นะ,ค,ะคือให้คุณเนี่ยทำการกดทีมคอมมานด์มาก็คือทับนะฮะแล้วก็ F O R C E Force แล้วก็ Force Map แล้วก็พิมพ์คําว่าเทปลงท้ายมันจะเป็นการทําให้ด่านต่อไปเนี่ยกลายเป็นด่านนี้และเพียงเท่านี้นะฮะคุณก็จะสามารถมาวิ่งเล่นในด่านแบบผมได้แล้วเอาล่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องอาวุธกันนะฮะโดยอาวุธเนี่ยผมจะเส็ตอะอย่างก็ได้อันนี้ผมถือแบบบาตรตอนอยู่นะเป็นหนึ่งในอาวุธซึ่งถ้าเกิดผมจะเสกตอะอย่างเนี่ยก็คือกดยิปแล้วก็เอ่อพิมพ์ชื่ออาวุธลงไปแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือทําการกดยิปอ้นะคือมันจะให้แบบทุกไอเทมกับเราเลยซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่าไม่ติดแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะคะได้มาแล้วดูดูดูสตัดมันอะไรมันเต็มมปหมดเลยวะเนี่ยคือมันล้นแถวไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ผมไม่เห็นเลยนะคือแบบเออเอาทีละอย่างดีกว่าโดยอาวุธชิ้นแรกผมเจอแบบน่าสนใจในเว็บนะฮะมันชื่อว่าอา m มิ g งสวอตนะก็คือเวลาจะให้เนี่ยก็คือกิฟต์แล้วก็ตามด้วยชื่ออเทมนะฮะแต่ปรากฏว่าผมลองเซฟไป2รอบแล้วมันไม่ติดนะฮะดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบ เออเงื่อนไขาบางอย่างมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า๋ยวให้ดูภาพแล้วกันนะมันเป็นแบบเป็นชุดอัศวินของฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะซึ่งเียดูยแบบโคตรเท่เลยและอาวุธที่2นะฮะก็คือทับกิฟแล้วก็บาตอนเป็นแบบเป็นแท่งของตำรวจอะที่เขาไว้ตีคนร้ายอ่ะมานะฮะได้แล้วรอบนี้นี่บาตอนเป็นแบบแท่งได้ฟาดได้ลองแซมมอนซาบีปกติมาดูมาเนี่ยเดี๋ยวฟาดมาขมอนปอ โอ้โหอย่างแรงหนึ่งทีตายเหรอเดี๋ยวนะทำไมแรงจังเดี๋ยวก่อนแซปเปอร์มาหน่อยผมอยากตีแซปเปอร์มาเนี่ยแซปเปอร์มาฟาดมาเปิ๊บแล้วก็ตอโอ้โหโคตรแรงและตีเร็วด้วยนะเนี่ยประมาณนี้ตีเร็วแบบเพลอๆจะเรียกว่าเซเบอร์ er ด้วยซ้ำอาวุธที่3นะฮะอันนี้ไม่น่าจะเชิงเป็นอาวุธนะ,ะมันคือสิ่งที่เรียกว่า body of Chris อ่า Chris เขียนยังไงนะ C H R I S T ประมาณนี้ Body of Chris อ่ะมาแล้วนะฮะนี่คือเออจะเรียกว่าลูกอมหรืออะไรก็ได้นะโดยถ้าที่ผมไปอ่านในวิกิมานะฮะคือถ้าเกิดเราติดเชื้อเนี่ยเราจะสามารถกินได้ไดเพื่อแบบรักษาการติดเชื้อนะฮะโดยน่าจะกินได้สัก5รอบมั้งถ้าเกิดจําไม่ผิดแต่เราก็สามารถเอาไปรักษาคนอื่นได้นะแต่ว่ามันจะรักษาได้แค่รอบเดียวและต่อไปนะฮะคือโคลหรหรอืหรอรอะไร,รไม่รู้กดแทกมามันคือแบบ นี่นะลูกโม่ลูกโม่ในแบบในยุคนปเปรียนสุดยอดมากจังหวะนี้ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้เราแบบเราไม่ต้องลรงดื้อสาเนี่ยเราแบบสามารถเนี่ยปั้งยิงไปได้เลยเนี่ยยิงแบบโอ้โหเรียกได้ว,ว่าเกือบจะฟูลอตโร้รีโหลดไปรีโหลดช้าอยู่นะแต่ว่าแลกกับความสามารถมันนะลองดูความแรงกันขอแบบขอรรนเนอร์ก่อนแน่นอนว่าคงจัดการได้แหละใช่ไหมมารรนเนอร์ เาเรียบร้อยหายไปเลยแล้วก็แซปเปอร์ละ่ะแซปเปอร์เลือดจะมาร้อยกว่าบางถ้านจำไม่ผิดนะจะวาช็อตหรือไม่มาตาโอ้ oh my god <c oughs> แรงมากต่อไปเป็นปืนอีกแล้วนะฮะเราไม่มุกออนจากเมกานะจังหวะเดียต่อไปคือปืน M16A เออไม่ใช่ A 1 A 4นะฮะ M16A 4กดมานี่ <c oughs> มาแล้วคตรโหด,ดจังหวะเดี้มาดูกันว่ายิงได้20นัดหรือเปล่าแบบว่าฟุ่ออโต้ เลงได้นะฮะจังหวะนี้ต้องเลงก okay. ่ anyway. <c oughs> อนแล้วก็ประมาณ20นัดโอเคมาลองสู้กับฝูงซอมวี้กันมาผมแบบขอเยอะๆเลยจังหวะนี้กดไปกดมาวิ่งไปวิ่งมาจังหวะนี้โคตรเยอะวิ่งวนไปเรื่อยๆมันมาแล้วแล้วก็เลงสาดเข้าไปมันมีอีกเวอร์ชันด้วยนะฮะคือทําการกดทับกิฟเหมือนเดิม แล้วก็ต่อด้วยคูลเลอร์ m 1 6 a c น่าจะไม่ต้องเว้นมัง้งลองดูโอเคไม่เจอสงสัยต้องเว้นโอเคต้องเว้นจริงด้วยมานะฮะได้มาละคูลเลอร์ cool er M16A4 มันต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะดูปืนก่อนมันมันมันไม่ต่างกันเลยอาจจะว่าอาจจะยิงโหดกว่าลองดู โอ้โหรอบนี้แบบรอบนี้ถือถือต้องแบบถือต้องเอวเลยไม่ต้องเลงด้วยซ้ำแล้วก็ไอแรงดีดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็20นัดเหมือนเดิมนะแต่ว่าเท่กว่าเดิมเยอะเลยมาโอ้โหแล้วเมื่อกี้รีโหลดเร็วมากอ่ะจหวะนี้มาสาดเข้าไปสาดเข้าไปอีกเกือบหมดต่อไปเป็นคัสลาสนะฮะมันคืออะไรนะลองเสกดูมันคือดาบ แต่ว่าเป็นดาบที่แบบดูใหญ่มากเลยเนี่ยมันแรงไหมลองฟันโดฟัน็อตหรือไม่สามารถตีได้สี่ทางเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับไอ้ดาบธรรมดาเลยนะ er. เซเบอร์อะาะโอเคแรงมาก1ทีฟันข้าง2ทีมันก็คือเซเบอร์เนี่ยไม่เห็นต่างกันเลยต่อไปคือลูทอันนี้ไม่คุ้นชื่ออีกแล้วมันคือหอยังลูทอ๋อเป็นแบบอ,อะไรนะมันชื่ออะไรนะโอคุณเลเล่หรอหรืออะไรไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้แต่ว่า ราสามารถเล่นเพลงได้โอ้เพลงใหม่ด้วยเหรอเนี่ยทำไมเพลงมาดูเศร้าจังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮาวนบัฟอะไรนะเพราะว่าผมไม่มีคนมายืนแบบทดสอบพห้อะแต่ว่ามันคงไม่สาคัญหรอกเพราะว่ามันก็แบบไม่ได้อยู่ในเกมจริงอยู่แล้วนะฮะและต่อไปอันนี้ไม่น่าจะเชิงเป็นอาวุธคอมมานด์เท่านั้นนะมันน่าจะอยู่ในซักหมดหนึ่งผมคุ้นชื่อมันอยู่แต่ว่าเผื่อท่านผู้ชมอยากเห็นนะฮะมันคือมาเชเต มาเชเต้แบบนี้เสกมานี่เราได้มาเชเต้มาแล้วมันคือเซเบอร์หรือเปล่าทำไมมันคล้ายกันจังเลยอะ่ะมันคือแบบตีข้างได้ตีบนได้ตีซ้ายซ้ายได้อ่าแรงแค่ไหนลองดูมบิปปกติมานี่มาคขมอนปอโอ้โหแรงนะเนี่ยแล้วก็ตีเร็วด้วยเออลองแซเปอร์ดูตีแรงแค่ไหนเออปอสองทีใช่ไหม หนึ่งทีสองทีโอเคใช่เมื่อกี้มันอมาตะอยู่นะฮะไอ้ครั้งแรกที่ผมเตะเลยไม่ได้เป็นสามนะ,ะแต่ปเปอร์ตีแรงมากเลยเดกตายอยู่แล้วแต่ผมไม่สําคัญหรอกเอาละต่อไปคือโมเดล29อะไรคือโมเดล29มันคือปืนกลเหรอทำไมมันคุนค้นๆจังเลยอะ่ะอา่าแย่แล้วทุกคนผมแบบมีไอเทมมากเกินไปอะ่ะผมผมผมไม่สามารถหาโมเดล29ได้แล้วอะ่ะเอาเป็นว่าเออเจอกัะโลกหน้าทุกคน เอาละเกิดมามเรียบร้อยได้ไปละโมเดลยี่สิบเก้าอ๋อมันคือแบบมันก็คือปืนลูกโม่เนี่ยแต่ว่ารอบนี้ต้องเล็งน,นะฮะแล้วก็ยิงไม่ค่อยรัวเหมือนเดิมนะมันทางกะกว่าเดิมแต่ว่าสมจริงกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ใส่เข้าไปทีละแบบนี้เท่เนี่ยนี่ขนาดเป็นอาวุธแบบอาวุธพิเศษนะไม่ใช่อาวุธที่อยู่ในเกมจริงอะ่ะเพายังแบบทาคุณภาพขนาดนี้เลยแต่อาวุธพวกนี้นะคะต้องบอกก่อนนะมันมีโอกาสใช้อยู่ในเกมจริงเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยไอ้พวกปืนคาบ้านที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะฮะมันก็เป็นปืนที่เป็นคอมมานะและสุดท้ายมันก็กลายเป็นปืนที่เดือดเกมจริงซึ่งไอ้พวกที่ผมโชว์เนี่ยก็อาจจะอยู่ในเกมจริงในสักวันหนึ่งนะแต่คงไม่โหดเท่านี้หรอกเอาละละมานะฮะไอ้โมเดลยี่สิบเก้าจะบอกว่าไทายยี่สิบเก้าเล่น b ป t t l ฟิ i e l มากไปต่อโอ้โหแรงประมาณแบบร้อยดาเมจต่อน,นัดเนี่ยลองแบบแซ็ปเปอร์รัวๆเออร์รนเนอร์มาแปบ๊บหนึ่งต้องจ,จัดการทิ้งก่อนโอเคยิงขามัน แล้วก็อิกไนเตตายปอปอหายหมดเลยโกงจัดต่อไปจะเป็นเพลนบลัมเหรอหรือสักอย่างหนึ่งนะฮะสะกดชื่ออย่างยากเลยแล้วก็ไปเจอด้วยเดี๋ยวก่อนต้องเขียนยังไงเนี่ยโอเคจะต้องเว้นนิดนึงนะฮะโดยอันนี้เนี่ยจะเป็นยาสักอย่างหนึ่งนะฮะโดยเท่าที่อ่านในวิกินะคือมันบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยโดนไฟเผานะฮะเราจะสามารถใช้ ไอายาเนี้ยรักษาเขาได้คือปัจจุบันนี้ไม่ยังใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแบบเผาแล้วไงอะ่ะมันก็สามารถใช้ไม่ในปกติได้แต่ว่าต้องหวันว่าอนาคตนะฮะคนสร้างเขาจะมีแผนนะที่จะทําให้ถ้าเกิดโดนเผาเนี่ยมันจะติดสถานะบางอย่างที่น่าจะไม่สามารถทิวปกติได้มั้งแล้วก็เลยต้องใช้ไอายาตัวเนี้ยมาทําการช่วยเพื่อนแทนซึ่งน่าสนใจมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้ก็ไปโอ้ต่อไปต่อไปชื่อจะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะคือ officer อ่าน่าจะต้องมีตัว S ด้วยมั้งตามวิกิที่เขาบอกมา เฮวี่เซเบอถ้าเกิดเสียงถีที่ผมร้องเลยนะโอเคสุดยอดอ่ามันจะเป็นดาบเฮวี่แต่ว่าเป็นของออฟฟิเซอร์นะฮะคือมันสามารถที่จะแบบตีเป็นแนวแบบแนวแนวตรงไปได้แล้วก็ฟาดลงแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็มีสกิลชาร์ดเลยนะเก่งขึ้นมัง้งลองแบบแซเปอร์มาเด้มันจะแรงแค่ไหนแล้วก็อีกไนเตรมมาด้วยอันว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจัดการกับไ แซปเปอร์ก่อนลบแล้วก็เอหนึ่ทีสทีใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมตีโดหนหทีใช่ไหมสรอปไอแซปเปอร์ก็ดาเมตแรงอยู่นะฮะแล้วก็ความเร็วในการฟาดดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้ปรับมานะคือแบบมันเร็วเท่าเซบเบอร์เลยอะแล้วก็ประมาณนี้และต่อไปเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดูเป็นดูมไกลด้่นหนึ่งนะฮะปัม๊มชอ็อตกันแบบว่าลูกสอชักอะไรประมาณนี้กดมา เรียบร้อยนะฮะปัมช็อตกันหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ดูการยิงเซาะอหหสะใจมากอ่ะลองดูกับแซปเปอร์กันมันจะแรงแค่ไหนกันเชียวมาแซปเปอร์มาใกล้ๆขยับเข้ามาปั่ห์นัดเดียวแน่นอนอยู่แล้วนะฮะช็อตกันนะเมื่อนัดเดียวก็แย่แล้วแม็กนึ่มีกี่นัดเนี่ยสามสหหโอเคประมาณ6นัด แล้วก็รีโหลดเออนานนิดหนึ่งนะต้องใส่เข้าไปสุนัทแล้วก็พร้อมมานะจังหวะเดียขอซอมบี้แบบเยอะๆเลยขอแบบม้วนอิหลีอ่ะมาเนี่ยแซปเปอร์อิกไนเตอร์ก็มาด้วยแล้วก็ปอปอ,ปอ,ปอมาสแปซนะเนี่ยมันเลยแบบดูโหดจัดเลยปอแล้วก็ปอโอเครีโหลดสักคู่ดึงใจเย็นยิ่งพี่ผมหนีก่อน แต่มันเดินไวมากเลยเนี่ยตอนรีโหลดยกเว้นว่าผมแหล็กนะฮะด้วยสาเหตุบางอย่างนะ,ะ <c oughs> เล่นมิจิกเกิดอ,อะไรขึ้นโลบอกมากกว่าเลมิจิกน่าจะปกติดีเอาละมแมลงมาก,กนะเนี่ยคือแบบ <c oughs> ผมสามารถยืนไกลแล้วก็แบบยิงวันช็อตแซปเปอร์ได้เลยอะ่ะแบบเมื่อกี้อย่างโกงและต่อไปคือสตีลพิสโตเป็นแบบปืนพกเวอร์ชั่นที่แบบเป็นเหล็กเหรอมันต่างกันตรงไหนเนี่ยเป็นแบบสกินหรือเปล่า มันมันไม่เห็นจะต่างกันเลยอะมันมันก็คือมันก็คือพิสตลนี่นามันต่างกันตรงไหนเนี่ยลองดูตันเนอร์ปึ๊บตายแล้วก็รีโหลดสปีดดูเหมือนจะเท่ากันนะใช่มาเท่ากันเลยแหละแล้วก็แรงไหมโอเคไม่ตายนะฮะก็คือมันก็คือปืนพกกันแหละแต่ว่าเป็นปืนพกเวอร์ชั่นเปลี่ยนสกินเล็กน้อยต่อมาเนี้2สองนัดตายไหมโอเคตาย และต่อไปนะีฮะจะเป็น Exorcism Crucifix เป็น Crucifix เวอร์ชันแบบเวอร์ชั่นพิเศษเหรอมันคืออะไรอะ่ะมันมีค่า Exorcism ด้วยแล้วผมก็สามารถเปิดได้มันก็จะทำให้สอมบี้กลัวเหมือนปกติใช่ไหมไหนลองดูมันกลัวไหมลองรอเกิดไปก่อนกลัวไปมเหมือนจะไม่กลัวโอเคแล้วก็รอคูดาวด้วยอาวิกิเขาไม่ได้บอกเหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้นะคือแบบมันเป็นอาวุธที มันยังอยู่ในขั้นตอนอัลฟามากอ่ะมันยังทําไม่เสร็จเลยอ่ะมันแบบไม่มีใครรู้ว่ามันทำอะไรได้แต่มันคงจะเป็นแบบครูซิเฟกเวอร์ชั่นพิเศษมัางที่แบบน่าจะมีเอฟเฟกแรงขึ้นหรือไม่ก,ก็อยู่ได้นานขึ้นครูดาวเร็วขึ้นนะครับเพื่อให้แบบเราที่เล่นคาสหลงพ่อเนี่ยสามารถไปซื้อเนได้นะคงจะเป็นคนอนเซปต์มานนั้นต่อไปอันนี้จะไม่ใช่อเทมปกตินะฮะแต่มันจะเป็นแบบสกินที่ทับตัวเราไปเลยนะก็คือให้ครูเนี่ยพิมคำว่า Night ซึ่งคำว่า i g h t ก็คือ k n i g h t ไนท์นะฮะแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลเยอร์ก็ได้เนะถ้าเกิดคุณแบบอยากให้เพื่อนคุณกลายเป็นไนท์ด้วยแต่ว่าผมจะเอาแค่ตัวผมเองผมก็ไม่ต้องพิมพ์ชื่อไนท์เฉยๆนี่ตอนนี้ผมกลายเป็นอัศวินแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วก็มีนี่ดาพิเศษ2อันด้วยนะซึ่งเราสามารถเสกแบบเดี่ยวๆก็ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็จะแถมมากับอัศวินด้วยดัวยแรกก็คืออาร์มิงสวอรซึ่งน่าจะแรงมากๆนะฮะใช่ไหมเอ่ยผมสามารถตีแบบลงหัวได้ด้วยตีเข้าไปต่อโอ้โหต้องเกาะอึดมาก,กนะเนี่ย่เมมเข้าละ โอ้โหตีเข้าไปประมาณ2ทีนะฮะก็คือแบบด่าเมทพอๆกับ X มั้งหรือน้อยกว่า X นิดนหนึ่งแต่ว่าตีเร็วนะเนี่ยประมาณนี้ต่อไปจะเป็นโผล่กโผล่็นี่คือแบบอัศวินเต็มที่เลยนะจังหวะนี้สามารถฟาดหัวได้โดยก็จะมีตีข้างๆแล้วก็ตีข้างบนแต่ช้ามากก็เนี่ยเนี่ยโคตรช้าเลยเอาเป็นว่าลองดูระยะไกลด้วยร้อแรงหนึ่งทีหายไปเลยอะแล้วก็อแบบ ขอ5ตัวลุมเลยมา5ตัวลุมการจะรอดหรือไม่ลันเนอร์มาแปบ๊บหนึ่งผมว่าลันเนอร์จะจับผมได้นะต้องระวังด้วยโอเคจตดการไปก่อนแล้วก็ไอ้นี่เัดการไปลองดูนะห้าลุมหนึ่งโอ้โหปวดจัดอ๋อหายไปเลยเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันสามารถจับผมได้ไหมลองแบบเป็นเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ผมต้องถอยไปตรงนี้ลืมไปลองเป็นแบบซอมบี้ห้าตัวลุมดูผมจะตายไหม ถ้าเกิดผมตายนะฮะแดวว่าลันเนอร์ก็จับผมได้เหมือนกันนะ,ะลองดูว่ามันจับได้ไหมจับมาโอเคมันสามารถจับผมได้นะฮะแค่ทําให้อึดขึ้นแต่ว่าไม่ได้ทําให้แบบเป็นอมตะนะ,ะต่อการจับอะแต่ว่าถ้าเกิดตีปกติกับแซปเปอร์เนี่ยตีได้ทั้งวันนะฮะบอกเลยโอ้โหแล้วตอนตายเรากลายเป็นแบบกลายเป็นลันเนอร์อัศาวินด้วยอย่าบอกนะว่ามันจะแบบมีเอฟเฟกต์เอออัศาวินแถมมาด้วยอะคือแบบลันเนอร์สามารถแบบอึดดับแซปเปอร์ได้เหรอ <c oughs> เป็นไปนได้ไหมเนี่ย และต่อไปจะเป็นไอเทมที่ดูทรงพลังมากมากเลยนะฮะก็คือ Divinity โดยอันนี้อุดมการณ์ค่อนข้างชัดเจนมากนะฮะมันจะต้องกลายเป็นแบบไอเทมซื้อสําหรับบาดลงในอนาคตแน,น่ๆคือความสามารถของมันนะฮะคือมันจะไม่สามารถรักษาให้คนหายติดเชื้อได้แต่มันจะสามารถทําให้คนเนี่ยไม่ติดเชื้อได้คือเราสามารถจะแบบกดกับเพื่อนตอนแบบต้นเกมได้เลยอะ่ะเพื่อไม่ให้เพื่อนติดเชื้อไม่สาคัญว่าแบบจะโดนซอมบี้จับเยอะแค่ไหนแต่ไม่การดาเมจนะแค่ไม่ติดเชื้อเฉยๆไปที่อาวุธแบบน่าจะสุดท้ายกันเลย โดยอาวุธอันนั้นนะฮะก็คือทับมินิกันเราจะให้เพื่อนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวเองเนี่ยก็ไม่จำพิมพ์ชื่อกดเซ็กไปเลยปุป๊บนี่ฮะเราได้มินิกันมาแล้วโหอ,อ,อย่างแรง é. เดี๋ยวก่อนมันไม่มีปุ่มยิงนะเนี่ยมันแบบมันมันไปเลยอะจังหวะเดะเราสามารถยิงนตัวเองได้ไหมมันเป็นเส้นอะโอเคคงไม่ได้เราไม่ได้เปิด PVP อยู่แต่ถ้าเกิดเปิดอาจจะได้นะครับผมะะขอจมันนะฮะคงไม่ต้องถามนะคือแบบลองแซปเปอร์สักแบบสักสิบตัว ลองดูมันจะชนะได้ไหมมันไม่มีรีโหลดด้วยเนี่ยมันยิงแบบมันยิงไปเลยอ่ะมันแบบ insta าคิ l นะจังหวะนี้ยิงแบบหายไปทันทีหายไปจากโลกใบนี้เรียกว่าโกงมากนะจังหวะนี้มันโกงแบบเกินกว่าที่จะมันได้แล้วอ่ะมันได้มันแล้วอ่ะคือแบบมันมันค่าทุกอย่างที่ขวางหน้าไปเลยอ่ะมัน insta าคิ l นะจังหวะนี้อินสแตนคิ l ว่าต่วเหมือนผงจะพลาดคอมาหนึ่งไปนะมันคือคําสั่งที่จะทําให้เราเนี่ยกลายเป็นพอ p e อร r ได้มันคือแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการพิเศษมั้งโดยก็ต้องพิมพ์ emperor ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อเราเป็นชื่อย่อก็ได้นะผมชื่อทอยก็พิมพ์ไปแล้วก็เลือกว่าจะเป็น emperor ของประเทศอะไรผมเอาเป็นเยอรมันแล้วกันนะติดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันผมเหมือนเคยลองรอบน,งนึงมันไม่ติดอะลองดูโอไม y god ได้จริงด้วยเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ผมกลายเป็น emperor ไปแล้วโดยมันก็เหมือนจะไม่ได้ต่างอะไรเลยนะเห <laughs> มือนจะไม่แค่สกินเฉย และเดี๋ยวต่อไปผมจะลองเสกซอมบี้ตัวแบบโหดๆกันบ้างนะคือมันมีซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันชื่อว่า Big Boy ยซอมบีอ่ะผมลองดูซิว่ามันจะแบบมันจะฆ่าผมที่มีมมิทิกันได้ไหมสปอนแล้วก็ Big Boy ยซอมบีไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้งเอาจริงพิมพ์ว่า B อย่างเดียวก็ได้แต่ว่าลองเด้วมานะฮะบิ๊กบอยซอมบีอ่าอยู่ไหนอ่ะโอไม่ก็มาแล้วนะฮะจังหวะนี้อ๋อ มันก็แค่ซอมนบี้ปกติเนี่ยนกึกว่าจะเป็นบอสอ่าแล้วก็ต่อไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงจะเป็นตัวที่กำลังจะมาในเกมนี้นะฮะแต่ว่ายังไม่มานะก็คือควอลเลอร์ C R A W แล้วก็เลอร์เนี่ยเอาจริงต้องสปอนก่อนเดี๋ยวลืมลืมไปมาจังหวะนี้นะครับมันจะเป็นตัวแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวคลานแบบนี้นะฮะซึ่งมันสามารถจับขาได้มัง้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ,ะแล้วมันก็จะคล้ายๆกับลันเนอร์แหละแต่ว่าน่าจะไม่ฆ่าหรอมัง้งไม่แน่ใจแต่ว่า ตายโคตรแรงแล้วมันก็มีคําสั่งแปลกๆอีก2อย่างเลยนะอย่างแรกก็คือมามาทอนเหรอมันเป็นตัวละครจากไอนะ้ Red Dead Redemption น่ะที่มันเป็นเกมคอมนะฮะก็มาส่นอันซืกอย่างหนึ่งนี่ผมกลายไปเขาแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นแค่สกินนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็ต่อไปเป็นอา t h เธอร์สักคนหนึ่งไม่รู้จักอามันเป็นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมไม่เปลี่ยนสกิน หรือว่ามันบัคไปแล้วสงสัยจะบัคนะฮะเอาเป็นว่าทำมาแล้วกันนะสามารถมาลงกันเองได้นั่นน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะฮะสำหรับอาวุธที่มันต้องใช้คอมมาในการเสกนะก็เลือกที่ว่าค่อนข้างที่จะแบบ OP โหดจัดเลยนะฮะสำหรับอาวุธแต่ละอย่างนะซึ่งอาวุธประมาณครึ่งหนึ่งที่คุณเห็นในคลิปนี้นะฮะอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอาวุธที่อยู่ในเกมจริงนะแต่ว่าคงจะโดนเนิฟเยอะพอสมควรนะฮะจนมันไม่ได้โหดเท่าแบบที่คุณเห็นเมื่อกี้ แต่ก็ประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าเกิดคุณแบบอยากลองเล่นกันนะฮะก็สามารถเปิดเซอร์วีพีมาเล่นกันได้นะซึ่งเซอร์วีพีในเกมนี้มันก็ฟรีแหละแล้วก็ถ้าเกิดชุมชมมีความเห็นยังไงนะฮะหรือว่ามีอาวุธอย่างอื่นที่มันไม่ได้บอกในวิกินะฮะก็สามารถมาพ้องถึงก็ได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย